ปาด เห็ดผึ้งแดงพี่น้องเอ้ย อุ้ยพอแล้วพี่น้องครับผมเห็ดละโงก ว้าวว้าวว้าว เป็น มูนี่ เนี่ย โอ้ กำลังงามครับผม ครับ โอ้ดอกงามเลย อาดนี่อีกหมู่หนึ่งพี่น้องเฮ้ย พุ่น พุ่นเห็ดผึ้งแดง สวัสดี อี พี ที่สองครับผมต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับเนาะเขาก็ได้พูละตาใหญ่ๆอยู่นะครับแล้วก็เหลือตาได้ใส่ถุงนะครับตอนแรกว่าสิลงเขาแล้วครับผม ฝนมันตกนะครับทางมันไปลำบากนะครับมันลื่นก็เลยว่าที่เก็บเห็ดถ่ายฝนเช้าก่อนจังลงนะครับผม เอามาลุ้นอีกปลาหนึ่งครับผมบัดนี้เดี๋ยวที่ขึ้นไปเบิ้งดอนนี่นะครับเนาะนี่น้องแพงกับเขาปลาไปก่อนแล้วครับ ไม่รู้ว่ามีมีบ่ดอนเนี่ย ปลาแรกเป็นเห็ดผึ้งเขานะ โอ้เห็ดผึ้งเขาคือกันพี่น้องครับผมแต่ว่ามันบานเบิดแล้ว นี่ครับ พอเห็ดผึ้งเขาครับผม สองดอกนี่เฮี้ยงกันอยู่นี่ครับ แข็งอยู่ครับผม อาดพี่น้องครับผมเบิ้งนี่ครับ พ่อเห็ดผึ้งแดง ขามครับผมหมูหนึ่งโอ้ย พูดอ่ะอืมจากดอกนี่ หลายดอกอยู่นะครับ ขามันมักเน่าครับเห็ดผึ้ง แกงหวานคือกัน ดอกไง ขาดีอยู่ดอกนี้ ครับ ขามันไง ดอกน้อยเบา นะ โอ้ขาตันครับอันนี้ ดอกน้อยนี่มันฟอครับเนี่ยมันบ่ใหญ่ เอาละ ดีปะ ใกล้กันเป็นเห็ดผึ้งเขานะครับเนี่ย นี่ อืมไต่หัวไม้ โอ้ดอกบัวใหญ่ครับ ปาดเบิ่งนี่พี่น้องครับผมพอกันแล้ว โอ้เป็นหมูเลยเห็ดผึ้งเขาครับ นี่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  เดี๋ยวเลือกเอานะครับ ฝนก็ตกห้ำนะครับผม เปยไปเรื่อยๆเห็ดก็ได้ ได้อยู่ครับดอกนี้ เปื่อยเบิดครับผม โอ้นี่เห็นบ่ โอ้ยบ่เอาครับ โอ้ยสองดอกนี้เหมือนจะแข็งนะครับผม แข็งปก ดอกหนา นึกว่าเห็ดละโงกครับเห็ดตายเบื่อ ดอกหนึ่ง ผึ้งแดงครับผมดอกหนึ่ง ดอกนี้คือบ่มีหมู นี่เกิดดอกเดียวครับผม อืม ขาอ้วน นี่ อันนี้เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งเทียนครับเนี่ย สองดอก พูดอะ ดอกพวกใหญ่งาม นะครับปวกกิน ดอกตูมบ่เห็นนะครับผม บานไปแล้วอีกหมู่นึงครับเนี่ย เห็นอยู่สองสามดอก งามอยู่นะครับ ใบไม้ปก โอ้ งามครับผม เห็ดมันปูนะครับผมอันนี้ พูดอะ นี่เอาไปผัดครับเห็ดมันมันปูใหญ่ เอาเอาเอา ขามันปู มีอยู่สามดอกครับผมออกไปหลาย เกิดลงมานี่อีกครับผมเนี่ย จุ่มหนึ่ง โอ้คือท่านได้เถ่า นี่เถ่าไปแล้วครับผม แมงก็กิน นี่ ผัดน้ำมันหอยครับผม แซ่บ จุ่มหนึ่งพี่น้องเฮ้ยพอแล้ว นี่นี่ นี่ ขึ้นแต่ตอนใด ดอกเริ่มเท่าๆ เห็ดมันปูนี่ผมไม่ได้ขายนะครับส่วนมากที่เอาไว้กินเอง เพราะว่ามันเกิดปีนึงน่าจะเกิดเที่ยเดียวครับเที่ยเดียวย่างไหลก็สองเที่ยนะครับ นี่ เสียดายไว้กิน นี่นี่ โอ้โห พอได้อยู่นะครับเกือบเท่า นี่ครับเนี่ย เบิ่งก่อนมันเท่าบ่ ทรงเท่าแท้ เอา พอได้ผัดนะครับผม ผัดจานหนึ่ง กี่ดิน อ่ะซาเนี่ยจะง่อยครับผม เนี่ย เกิดบ่หลายครับ ห่างๆนี่หมูมัน เอาไปผัดเอาไปหมกเอาไปแกงแซ่บเบิดพี่น้องครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือเถ่าไว้แถะ บ่ได้ อู้เห็ดพึ่งเขา มาปลานี่บานเบิดครับบ่พ่อดอกตูมครับพูดอะ ทั้งพุ่นกับบานครับ โอ้บานงามอยู่ครับผม พูดอะ ขา ดอกนี้นิ่มบ่เอานะครับผม นี่สองดอกนี่งามอยู่ครับ โอ้สามดอกดอกนี้ รุ่นนี้ก็ ดีอยู่ครับผมรุ่นนี้ ทั้งนี้คือบ่มีดอกตูมเบิ่ง ทั้งนี้เทาเบิดแล้วครับผม เฮ้ยผู้ใดแม่นบ่ อุ๊ยแม่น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  นะครับผม สองสามดอก ขึ้นล้าครับ อันนี้เด้ อืมแข็งอยู่พอได้นะครับผม สองดอก โอ้โห ปลานี่มีแต่ดอกบานๆ <laughs> พี่น้องครับผม ดอกตูมบ่ได้เลยเดี๋ยวที่คำไปฟังพุ่นเบิ้งนะครับ เห็ดละโงกเหลืองตัวนี้นี่นี่นี่ สองดอก สองดอกน้อยๆ เปื่อนครับเอาแต่ดอก ล้างยาก นี่ ดอกบานบอครับ ดอกนึงครับผม ดอกน้อยๆนี่ครับเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งน่าจะเป็นเห็ดผึ่งขาลายครับนี่ นี่นี่นี่แม่นแม่น นี่เห็ดผึ่งขาลาย ผึ่งขาลายนี่บ่ค่อยหลายครับโดนโดนเห็นนี่แซ่บคือกันนะครับผม ดอกงามอยู่ครับ สี่ดอกครับมึง โอ้เพียหมูหนึ่งบานเบิดพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่งแดง เดี๋ยวนะจับบางคนท่านิ่มบ่เอาครับ ได้ปะ เอารถครับผม ของ แซ่บอยู่นะครับเห็ดอันนี้แกง แกงหวานคือกัน รสชาติหวาน แต่ว่าดอกนี้บ่เลย ผมย่างไกลมากครับผม <laughs> ผมแนมบ่เห็นนะครับผมถ้าสีแบบนี้นะแนมบ่ค่อยเห็นนี่เหยียบไปแล้วเห็นมั้ยนี่ โอ้ย สองดอกเห็ดผึ้งตาบ่ค่อยดีครับผมสายตาสั่น โอ้ย สู่น้องแพงบ่ได้ดอกเก็บเห็ดเผิ่งใครในแต่เก็บเห็ดละโงกนะครับผม <laughs> เห็ดละโงกดีเห็นดี โอ้ยอันนี้ก็บ่แม่นเห็ดกินได้เนาะเห็ดตายเบื่อนะครับผมนี่ เป็นหมูอยู่นี่ บานเบิด เห็ดเผิ่งเข้าปลานี่ บานอีกแล้ว เปื่อยอีกต่างหากเปื่อยบอกกำลังพอดอกตูมครับผมเนี่ย ตูมหนึ่ง มีหมูบ่ ดอกเดียวครับผม เพิ่งเข้า ดอกหนึ่งครับ แข็งอยู่ครับดอก เห็ดผึ้งแดงครับผม อู้บานแบบเอาดอกนี้ดีกว่านี่ นี่ครับ ดอกนี้ได้อยู่นะครับผม ดอกนี้บ่ ได้อยู่ครับ เห็ดผึ้งเขาครับนี่ดอกหนึ่ง ทางหน้าพูนอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะพุ่น โอ้โหงามอยู่นะครับ โอ้แต่ว่าปวกกินขาพี่น้องเอ้ยได้แต่ดอก แข็งอยู่ ป๊าดพี่น้องเบิ่งนี่ครับผม แต่เสียดายเห็ดผึ้งเขาใหญ่ เปื่อยไปแล้ว พูดอ่ะโอ้โหมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อาจจะบ่ได้ครับผม บานเท่าไปแล้ว เดี๋ยวดอกนี้เด้ ตาเอาปะ เอารถครับผม รอบนี้หายากนี่นี่ ดำน้อยนึงเท่าน้อยนึง เด้ดอกตูม นี่ดอกตูมมัน ได้อยู่ครับผม งามอยู่ อ่ะ โอ้ดอกนี้ขึ้นล้าตัวเนี่ยลืมเห็นนะครับ ปาด เห็ดผึ้งแดงพี่น้องเอ้ย งามๆเลยครับ ขาใหญ่ๆ พูด สี่ดอกห้าดอก ดอกน้อยเอาไปน้ำครับ อืม อุ้ยพอแล้วพี่น้องครับผมเห็ดละโงก ว้าวว้าวว้าว เป็นหมู นี่ นี่ครับ พูดอีกนะครับ สองดอก เดี๋ยวกิ่งไม้ออกก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกครับผม หมูนี่ ใส่เต้า อืม ไข่มันนี่บดีแล้ว เจ็ดดอก มีดอกไงครับ โอ้โห พูดอะ เอาละ แต่เห็ดละโงกมูนี่ นะครับผมงาม โอ้ยถือว่าเห็ดละโงกพี่น้องครับผม นี่นี่นี่คู่แฝดเห็ดละโงกเห็ดละงากครับต้องเบิ่งกันดีๆนะครับผมเนี่ย แยกออกกันบ่ครับ หัวคือกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่คือดอกมันคายครับผมนี่เห็นบ่ อันนี้ขาตันนะครับอันนี้ขามีหูนะครับผม แล้วก็ไอ้ตรงตีนมันนี่ที่ บ่คือกันนะครับ ตีนเขาเป็นแบบนี้ครับ เห็ดละโงกที่ที่เป็นแบบนี้ นะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย คล้ายๆกัน นี่ โมเมนเห็ดละโงกเด้อครับเด้อเนี่ย อุ้ย ตกใจเบิดนึกว่าพอมูไง แนมเห็นเห็ดผึ้งแดง นี่ครับ ดอกเดียวครับโอ้ยผูเบิด นี่บ่เอา เห็ดผึ้งเขาดอกนึงครับผมเนี่ย งามอยู่ครับ อาดนี่อีกหมู่หนึ่งพี่น้องเฮ้ย ปุ่น ปุ่นเห็ดผึ้งแดงครับผม โอ้โหไปสั้นเป็นกออยู่พี่น้องเอ้ย ปุ่นนะ มันได้เปื่อยๆบ่เอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยว แต่ดอกดีๆดอกแข็งๆหนอนก็ กินหลายครับผมเห็ดอันนี้เนี่ย หนอนก็มักกินครับ นี่ดีอยู่เนาะครับเนาะเนี่ย นี่จังสี่ไข่อยู่นะครับเนี่ย ท้องขาวๆนี่ อันนี้หนอนกินขามันมักเน่าพร้อม พูดอะโอ้ ขึ้นล้าขึ้นจังไดนี่ นี่ เอา อืม ลองเลย จางผมมาเห็นช่วง ดอกตุ่มๆนะครับเนาะ นี่ได้อยู่สองดอกนี่ นะครับ ดอกนี้ก็เปื่อยๆอู้นี่ มีอยู่ดอกงามนี่ครับเนี่ย นี่งามๆเลย มีแข็งอยู่นะครับเนี่ย ดอกนี้ ดอกนี้งาม แต่อันนี้ไปแล้วสองสามดอกนี่บ่เอา อุ้ยเห็ดผึ่งเขาใหญ่พี่น้องครับผม เพีย อู้ดอกงามๆเลยนี่อีกดอกนะครับสองดอกอืม โอ้ กำลังงามครับผม อืม อีกดอกครับ โอ้โห รุ่นนี้แม่ครับเนี่ย ครับ เอาละว่าสิประมาณพี่น้องครับผมหมานอยู่ครับมาพ่อหมูเห็ดกอแดง เห็ดละโงกดอกใหญ่มันเผาแล้ว ดอกใหญ่ครับ ไปเป็นเสื้อนะครับผมนี่ ดีอยู่นะครับเนี่ย ดอกมันเบี้ยวซื่อครับ ดอกแฝด นี่ เห็ดผึ่งขาขน เกือบแนมบ่เห็น เกือบมันเหยียบครับผมเนี่ย ดอกงามเลยเนาะครับเนาะ อันนี้อันนี้ก็หวาน ซ้อนกันที่สองดอก ขาเป็นคน นี่ครับ ถ้าผมเบิ่งดีๆนี่บ่เห็น นี่เห็นปะจังใบไม้นี่ครับ พูดครับเห็ดผึ้งแดงคามเห็นปะ เน่าทิมเบิดครับผมแต่เสียดายนี่นี่ ผึ้งเขาครับ ดีอยู่เนี่ย โอ้ดอกงามเลย นี่ครับ โอ้เห็ดมึงเขามูหนึ่งครับผมทางเที่ยงพุ่น น้องแพงเก็บเนาะครับเนาะ ฝนก็ตกลงมาครับผมตกตกหยุดหยุดอยู่เรื่อยๆว่าสิให้เซากับบ่เซาครับผม ฝนก็ได้ ทางกลับบ้านก็ยากนะครับผมเป็น เป็นทางขี้ดินหนังหมูนะครับผมทางลื่นๆ นี่เด้ เห็ดผึ้งเหลืองดอกหนึ่ง ทรงแข็งอยู่นะครับผม โอ้แข็ง อ่ะน่าจะพอแล้วครับผม ออกจากป่าห่างๆเนาะดอยนี่ พูดอะฝนก็ตกมาเรื่อยๆครับผม บรรยากาศนะครับ ก็คือสิพอสำนี้ครับ เดี๋ยวที่ยัง ขึ้นไปหารถเนาะครับเนาะ รอบที่สองนี่ก็ได้ หลายเติบนะครับแต่ว่ากับบ่งามเท่ารอบแรก ป่าแรกที่เขาไปป่าแรกที่เขาไปนั่น ให้น้องชายเอากลับไปบ้านแล้วนะครับผม อ่ากระตาพาหนึ่งนะครับเต็มเต็ม รอบสองกับหมานเติบอยู่นะครับเอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่ รถนะครับ ได้อย่างมาดอกบงไงแท้ โอ้โหสัมผัสถาดนี่ครับผมเห็ดตับเต่า อ่ะมาเบิ่งผลงานกันเนาะครับเนาะฝนตกบ่เซาก็คือสิพอแล้วครับผมเดี๋ยว ลงเขากลับบ้านกันนะครับของน้องแพงก่อน
เจ้า อ่ะบ่เต็มอ่ะ
นี่ก็ได้พอได้อยู่เนาะครับเนาะดอกตุ่มน้องแพงได้หลายเติบอยู่นะเห็ดผึ้งดำก็
เจ้า บ่บ่เต็มแต่นะเจ้าเนาะตะกร้าใหญ่เลยแหละ
เห็ดผึ้งดำก็งามอยู่เห็ดผึ้งเขา อ่าข้าวเหนียวก็งามอยู่ครับผมนี่
ได้เห็ดผึ้งตุ๊กตา
ของผมก็ได้แต่ดอกบานๆแล้วครับผมดอกตุ่มก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะเข้าไปบ่ถึกโฮมครับผมไปพ่อเห็ดละโงกหมู่นึงทอดละ นะครับ เห็ดละโงกเจ็ดดอก
อืมเจ้าอันดอกนี้เนาะงามเนาะ
นี่เห็ดเห็ดผึ้งเขาใหญ่ นะครับผมนี่อันนี้เห็ดผึ้งข้าวเหนียวไปพ่อเห็ดผึ้งผึ้งแดงเป็นหมู่ ก็เลยได้ตาหนึ่งนะครับผมเอาหมานเติบเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้กับหมานเติบเนาะครับเนาะก็ได้พูรตาอยู่ครับนี่ครับเห็ดที่ได้ก็ส่วนมากก็เป็นดอกบานแล้วล่ะเนาะครับเนาะเห็ดผึ้งก็เริ่มบานนะครับเห็ดละโงกตูมนี่ก็มีอยู่นะครับน้องแพงก็ได้หลายตูมอยู่นะครับผมถือว่าหมานเติบเนาะครับเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศฝนตกลิ้นครับผมหลังเขาฝุ่นหมอกกำลังกำลังลงครับผมบรรยากาศดีครับพิกัดมือนี้ก็อยู่อำเภอแม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมขึ้นมาเทิงดอยสูงเลยนะครับ อ่ะมันมานะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามครับคลิปหน้าพามาเก็บไม้ครับผมอันนี้เป็นคลิปต่อจากเมื่อวานนะครับที่แรกนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองเก็บต่อเนื่องอ่ากระตาที่สองเอาไปไว้บ้านนั่นกระตาหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ ก็ถือว่ามันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า